สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เรามีอะไรพิเศษสุดๆมาฝากกันอีกเช่นเคยครับสำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ BMW หรือกำลังมองหารถยนต์ระดับพรีเมียมที่ให้ทั้งสมรรถนะ เทคโนโลยีและความหรูหราในคันเดียวกันอย่าเพิ่งกดข้ามครับ เพราะวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ BMW รุ่นปี 2026 ที่จะเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยกันครับ ในปี 2026 นี้ BMW เตรียมนำเสนอรถหลากหลายรุ่นที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ซีดานหรือรถสปอร์ต หรือแม้กระทั่งรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ทั้งหมดถูกพัฒนาให้ทันสมัยยิ่งขึ้น และรองรับการใช้งานในอนาคตอย่างสมบูรณ์แบบ เริ่มต้นกันที่ BMW Series 3 รุ่นปี 2026 ที่ถือเป็นรถยอดนิยมตลอดกาลของ BMW สำหรับรุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวมากขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ที่ดุดันพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เฉพาะตัวด้านท้ายรถมีการปรับรายละเอียดให้ทันสมัยยิ่งขึ้น รวมถึงล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่เสริมความสปอร์ตได้อย่างลงตัว ในด้านของขุมพลัง BMW Series 3 ปี 2026 ยังคงมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล พร้อมรุ่น Plug-in Hybrid และที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือรุ่น EV หรือไฟฟ้าล้วนที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ขับเคลื่อน 4 ล้อให้กำลังแรงสูงสุดกว่า 300 แรงม้า และสามารถวิ่งได้ไกลถึง 550 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ภายในห้องโดยสาร BMW ยังคงเน้นความหรูหราและความทันสมัย มาพร้อมกับหน้าจอความละเอียดสูงแบบโค้งที่เชื่อมต่อกันระหว่างหน้าจอมาตรวัดและหน้าจอ Infotainment รองรับระบบ BMW iDrive 9 ใหม่ล่าสุดที่ใช้งานได้ง่าย และลื่นไหลกว่าที่เคย พร้อมฟีเจอร์อย่างการสั่งงานด้วยเสียงแบบอัจฉริยะและระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนครบครัน ระบบความปลอดภัยก็จัดมาให้แบบเต็มระบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติและกล้อง 360 องศาที่ทำให้การขับขี่ในเมืองหรือพื้นที่แคบๆง่ายดายยิ่งขึ้น ราคาของ BMW Series 3 ปี 2026 ในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 2.3 ล้านบาทสำหรับรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน และประมาณ 2.7 ล้านบาทสำหรับรุ่น Plug-in Hybrid ส่วนรุ่นไฟฟ้าล้วนจะมีราคาสูงขึ้นอยู่ที่ราวๆ 3.2 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้เมื่อเทียบกับคุณภาพ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ได้มา นอกจากนี้ BMW ยังเตรียมนำเสนอรุ่นซีรีส์ 5 ปี 2026 ซึ่งเป็นซีดานหรูระดับกลางที่มาในดีไซน์ใหม่ทั้งหมดมีความยาวตัวถังเพิ่มขึ้นห้องโดยสารกว้างขวางขึ้น และมาพร้อมกับระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive ที่ให้ความนุ่มนวลและสปอร์ตในคันเดียวกัน สำหรับรุ่นนี้ในประเทศไทยคาดว่าจะมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์สันดาปและรุ่น i5 ไฟฟ้าล้วน ในส่วนของรถ SUV อย่าง BMW X3 และ X5 ปี 2026 ก็ได้รับการอัปเกรดอย่างชัดเจน ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยี โดยเฉพาะรุ่น X5 ที่จะมาพร้อมระบบขับเคลื่อน Plug-in Hybrid ที่สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าได้ไกลถึง 100 กิโลเมตร และยังคงมีพละกำลังสูงถึง 480 แรงม้าให้ความแรงและประหยัดไปพร้อมกัน สำหรับสายสปอร์ต BMW ก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับ เพราะรุ่น M Performance อย่าง M3 40i M3 หรือแม้แต่ M4 ปี 2026 ก็ได้รับการปรับแต่งให้แรงขึ้น เสถียรมากขึ้น และมาพร้อมกับเทคโนโลยีควบคุมการขับขี่ขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบ Drive Analyzer ระบบควบคุมแรงบิดแปรผัน และระบบ Launch Control ใหม่ล่าสุดที่ตอบสนองการออกตัวอย่างแม่นยำ ที่น่าสนใจอีกอย่างคือ BMW เริ่มผลิตรถในประเทศไทยมากขึ้น ซึ่งจะช่วยลดราคาจำหน่ายและเพิ่มความคุ้มค่าสำหรับผู้บริโภคชาวไทย โดยเฉพาะในกลุ่มซีรีส์ 3 ซีรีส์ 5 และ X3 ที่หลายรุ่นจะถูกผลิตจากโรงงานในจังหวัดระยอง ซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐานการผลิตระดับโลก สำหรับใครที่กำลังมองหารถหรูที่ขับดี ใช้งานได้จริงทุกวันและมาพร้อมเทคโนโลยีระดับแนวหน้า BMW รุ่นปี 2026 ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเครื่องยนต์ธรรมดา ไฮบริดหรือไฟฟ้าล้วน BMW ก็มีให้เลือกครบทุกไลฟ์สไตล์ ท้ายที่สุดนี้หากคุณชอบข้อมูลในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์ใหม่ๆทั้งในไทยและต่างประเทศและถ้าคุณมีคำถามหรือต้องการให้รีวิวรุ่นไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ